でも、仲良くし。 เราดูอีกครั้งนะหลายคนที่อยู่ใน Discord เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เนี่ยหายไปนานเลยแล้วเราบว่าพี่ได้บินลัดฟ้าไปถึง j จแปนกราว n d เซ l f ์ e f e นฟอ f o สพับลิก i ินฟอร์เมชันเซ็นเตอเลยมันอยู่ที่อาซากะไซตามะและ้วทีเนี้ยจะมีอะไรบ้างเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่าเข้ามาตรงโถงกลางนะเราก็จะได้เห็น AH1E จอดลำใหญ่อยู่เลยลำนี้เนี่ยนะเป็นคอมบ,บราคันที่2ที่ญี่ปุ่นซื้อมาเพื่อทดลองใช้งานเฮลิคอปเตอร์โจมตี หลังจากการทดสอบนั้นเลยนะผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากทําให้ญี่ปุ่นเนี่ยทำสัญญาสั่งซื้อในทันทีญี่ปุ่นเขาก็เลยซื้อใบอนุญาตการผลิตของคอบราขั้นที่3และมันก็กลายเป็น a h 1 s ที่เข้าปาจําการในเวลาต่อมาขั้นตอนไี่จอดอยู่ข้างๆเนี่ยนะเรียกได้เลยว่าเป็นยานเกราะที่รุ่นใหม่มากๆเลยของญี่ปุ่นกับเจ้าท้าย շ ิบกนั่นเองท้าย շ ิบกเป็นยานเกราะแบบเลาะของกองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ท้าบ mcv เนี่ยนะถูกกำหนดให้ใช้ในหน่วยลบที่กำหนดมาเป็นพิเศษเนื่องจากมันมีน้ำหนักเบาและขนาดเล็กจึงออกแบบให้มีการขนส่งได้ง่ายโดยเครื่องบินช่วยให้สามารถเคลื่อนที่และประจำการได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่เมืองเพื่อตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินต่างๆแม้มันจะมีขนาดเล็กและเกราะที่เบาเนยนะแต่ท้ายสิบก็สามารถจมองตียานเกราะที่มีขนาดใหญ่กว่ามันมากๆได้ด้วยปืนขนาดใหญ่ที่ติดอยู่บนป้อมของมันนั่นเองส่วนไเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยน้องมันก็คือ uh 1 hue ถึงแม่รุ่นย่อยลำนี้จะไม่ได้อยู่ในวาร์ฮันเดอร์ก็ตามแต่สายญี่ปุ่นก็มีฮิวอีไว้ใช้นะก็คือ UH-1B ไงล่ะเบล UH-1 Huey เป็นเฮลิคอปเตอร์ทหารอเนกประสงค์ที่ออกแบบและผลิตโดยเบลเฮลิคอปเตอร์บริษัทการบินและอวกาศของอเมริกามันเป็นสมาชิกลำแรกในตระกูลฮิวอีที่โด่งดังและก็ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์ขับเคลื่อนด้วยกังหันเครื่องแรกที่เข้าประจำการกับกองทัพสหรัฐอเมริกาอีกด้วยอาคัแนนเนี่ยนะน่าจะพอคุณคุณกันบ้างละกับเจ้า ท้าย75 s p h นะเดงปืนครบอัตราจรท้าย75 155ม mm. ิลลิเมตรเป็นรถถังหุ้มเกราะที่ใช้งานโดยกองกำลังป้องกันตนเองภาคพ,พื้นดินของญี่ปุ่นมันถูกนำมาใช้เพื่อการยิงสนับสนุนหนะักให้กับหน่วยกองทัพในสนามรบซึ่งท้าย75ใช้ส่วนประกรอบหลายอย่างมา,มากๆเลยร่วมกับท้าย74ซึ่งได้รับการพัฒนาในช่วงเวลาเดียวกันมิ t ูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีนะได้พัฒนาแชสซีซึ่งมีพื้นฐานมาจากรถหุ้มเกราะท้าย73ในขณะที่ปืนครบและป้อมปืน ได้รับการออกแบบโดย Japan Steelworks รถต่อแบบ2คันเส็จสมบูรณ์ในปี1 9น1กและ1972กทั้ง2คันเนี่ยมีความแตกต่างกันแค่ระบบโรลกระสุนเท่านั้นการทดสอบดำเนินไปจนถึงปี1974และท้ายเ4 75ได้เข้าประจำการในเดือนตุลาคมปี1 9น5กยเ็ด้โดยบนตัวรถเนี่ยนะบรรจุกระสุนได้28นัดและในปี2001เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยรายงานต่อสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งประชา,ชาติว่ามีท้าย75จําจำนวน201คันในประจำการ แต่ปี1999ทาย75ถูกแทนที่ด้วยปืนครบอัตราจรทาย99 155ทั้งหมดเมื่อเดือนธันวาคมปี2008และก็ยังคงใช้งานโดยกองพันปืนใหญ่สนามดี51 171 1และ172ทาย75ทั้งหมดเน่ยนะน่าเสียดายมากที่มันถูกปิดประจำการภายในปี2016น้องอเจ้าคนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วกับเจ้าทาย74 SPH ใช้74 150ม mm ใช้งานโดยญี่ปุ่นประเทศเดียว และมีส่วนประกอบของยานยนต์ที่ใช้ร่วมกับรถบรรทุกบุคลากรหุ้มกรอะท้าย73ซึ่งได้รับการพัฒนาในช่วงเวลาเดียวกันโคมัตสึได้พัฒนาแชสซีในขณะที่ปืนครกและป้อมก็ได้รับการออกแบบโดยเจแปนสติเวอร์อีกครั้งหนึ่งรถตัวแบบคันแรกน,นะเสร็จในปี1 9น9กหและปืนครกอัตราจอนคันนี้ได้เข้าประจำการปี1ัน4ก้าอยดโดยภายในรถบรรทุกกระสุนได้30นัดและสามารถเป็นรถเทินน้อาทเทินบกได้ด้วยเมื่อใช้ตะแงรงลอยน้ำแบบขึงตรง ซึ่งจัดเก็บไว้รอบๆตัวถังด้านบนและติดตั้งระบบกอง NBC ก็จะสามารถทำให้บัตรกลายเป็นรถสแนเอรน้ำสแนเอรบกได้ยังไงล่ะแต่ว่านะมันมีเพียงแค่20คันเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นโดยคันสุดท้ายเนี่ยสร้างเสร็จในปี1978เนื่องจากว่ามีการตัดสินใจมุงม่งเน้นไปที่ปืนใหญ่าอาัตราจรที่มีปืนใหญ่ขึ้นก็คือปืน155ม mm, ิลลิเมตรที่มีประสิทธิภาพมากกว่าซึ่งในที่สุดเนี่ยนะก็ได้รับการปรับมาตรฐานเป็นไท p e 75 ส่วนเจ้าท้าย JF4 ที่เหลืออีก17คันเนี่ยนะที่อยู่กมรมทหารปืนใหญ่ที่สอาซาฮิคาวะฮอกไกโดทางตอนเหนือของมู่เกว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะไม่มีแผนที่ทราบแน่ชัดว่าเจ้าเนี่ยจะเดินกันอัปเกดในอนาคตหรือเปล่าและเนื่องจากระยะยิงของมันที่สั้นมากตามมาตรฐานในปัจจุบันเนี่ยนะจึงคาดได้ว่าเจ้าท้าย f 4เนี่ย,ววายอาจยุติการเข้าประจำก,การในไม่ช้าแล้วล่ะคันนี้เนี่ยก็น่าจะสนุกมากๆนะถนะ้าอยู่ในวอฮันเดอร์เนี่ยกับเจ้า middle range multi purpose missile มันได้รับการพัฒนาเป็นผู้สืบพออขี่ปืนอาวุธต่อต้านรถถังแบบท้าย87และขี่ปืนอาวุธต่อต้านรถถังท้าย79และเจ้าเดียนะมีชื่อเล่นที่ตั้งโดยทหารว่าชูตะตัวรถถังเนี่ยนะเป็นของ H M V มันมีการติดตั้งเครื่องยิงปืนอาวุธ6เครื่องที่ด้านหลังของยานพานะและใช้เลด้าคลื่นมิลลิเมตรและเครื่องถ่ายภาพความร้อนเพื่อค้นหาเป้าหมายปืนอาวุธดังกล่าวนะติดอุปกรณ์ค้นหา IR และมีความสามารถในการ i ฟ e and For เก t ได้ด้วยแล้วมันก็ยังสามารถนำทางด้วยการฉายรังสีเลเซอร์ ด้านบนของเบาะนั่งคนขับยังสามารถถอดออกได้เพื่อบรรทุกเข้าห้องโดยสารของ CH74 เพื่อการขนส่งทางอากาศได้อีกด้วยอันนี้นะเป็นโดรนที่เรียกว่า flying forward reconnaissance system เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนไร้คนขับนี้ผลิตในปี2007โดยฟูจิเฮเวียอิเดอรี่ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Subaru แล้วซึ่งตรงนี้นะมันแค่โดนสังเกตการเฉยๆนะคันนี้เนี่ยนะก็จะแปลกหน่อยน้องๆเพราะว่ามันมันไม่ใช่รถถังที่มีปืนอะ่ะเราเราดันจะไม่คุน้นกับ ฐทน94 Beach m y เล Layer นั่นเองมันเป็นยานขาระสะเนสนอนน้ำสะเบกที่หายากมา,มากๆออกแบบมาเพื่อการระวังทุนระเบิดชายฝั่ง2ประเภทก็คือทุนระเบิดใต้ท้องทะเลและทุนระเบิดใต้น้ําโดยลึกหนาแล้วเนี่ยนะมันเทียบเท่ากับทุนระเบิดของกองทัพเรือโดยสามารถตรวจจับการสั่นสะเทือนหรือสัญญาณแม่เหล็กที่ปล่อยมาจากยานลงจอดของศัตรูได้ทำให้มันเนี่ยนะมีประสิทธิภาพสูงมากและยุ่งยากสำหรับศัตรูในการกำจัดทุนระเบิดใต้น้ำดังกล่าว สามารถสร้างความกลัวและความเสียหายแก่ศัตรูได้ในขณะเดียวกันเนี่ยนะก็ยังเพิ่มความเสี่ยงในการพยายามเทียบท่าให้ศัตรูและทังกลับกันแล้วสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับ J8 g r o u n d Cell Defense Force เนื่องจากมันจะทำให้การลุกคืบของศัตรูล่าช้าและทำให้มีเวลามากขึ้นในการเตรียมการป้องกันที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนทิศทางกองกำลังไปทางอื่นท้าย8ป j a ิ a n จ s e เจแปนปาดปืนต่วเต้ากระสุนสรรยานท้าย87 เข้าประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเพื่อทดแทนที่ปืนดัสเตอร์ SPAG ของอเมริกาที่ล้าสมัยอย่างสิ้นเชิงข้อมูลจำเพาะและแนวคิดสำหรับยานเกราะต่อต้านอากาศยานใหม่นั้นมีพื้นฐานมาจากกระบาดของเงยอรมันที่เรารู้จักกันรอกจากอันนี้ใช้ตัวถังของททายเจ็บสี่และได้รับการดัดแปลงติดตั้งระบบปืนใหญ่คู่โอลิกอน35มิมลลิเมตรที่ใช้ใกระพาดยา,านพานะคันนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากโดย SPAG คันนี้มากกว่า50คันถูกนำไปผลิต และหลายหน่วยก็ยังคงใช้ประจำการอยู่จนถึงปัจจุบันเลยท y p e 89ในช่วงต้นทศวรรษที่1980 Japan Self Defense Force ต้องการแทนที่ APC ท้าย60และท้าย73ที่ล้าสมัยด้วย IFV ที่ดันสมัยกว่าซึ่งเขาเนี่ยนะได้แนวคิดมาจากอเมริกัน Bradley และ m เดอ e r ของเยอรมัน Japan Self Defense Force ได้ร่างข้อกำหนดชุดหนึ่งและมอบหมายให้บริษัท Mitsubishi พัฒนาอุปกรณ์แทนที่ที่เหมาะสมในปี1984 เงินทุนได้รับการอนุมัติเพื่อสร้างต้นแบบที่แตกต่างกันสีแบบซึ่งทั้งหมดได้รับการทดสอบจนถึงปี1986ถ้าในปี1989มีการเลือกการออกแบบต้นแบบหนึ่งและถูกนำมาใช้ในกองทัพภายใต้กำหนดชื่อท้าย89ในขั้นต้นเนี่ยน,นะเจแปงเซลล์ดิวินฟอสประเมินความจำเป็นในการสร้างท้าย89ประมาณ300คันอย่างไรก็ตามการที่สุดของสองคารามเย็นในช่วงทศวรรษที่1990ประกอบกับงบประมาณที่จำกัดทำให้การผลิตท้าย89ในปริมาณมากต้องชะลอลง ด้ความเป็นจริงแล้วการผลิตดําเนินในอันตราที่ต่ํามากๆโดยมีรถเพียง50คันที่เข้ามาจําการภายในปี1999และแม้ว่าการผลิตท้าย99เนี่ยนะจะถูกยกเลิกในปี2004แต่เจ้าคันนี้นะก็ยังคงเข้ามาจําการกับ J8 กล่าวเซิล์ดดิฟเฟนฟอจนถึงปัจจุบันในปี2016มียานพาหนะทั้งหมด68คันที่อยู่ในสินค้าคงคลังของ J-8 เซิร์ดิฟเฟนจากแผนแรกเริ่ม300คันท้าย j 4หรือนาโยงชิกิเซนชา เป็นรถถังต่อสู้หลัก MBT ของกองกําลังป้องกันตนเองภาคพ,พื้นดินของญี่ปุ่นมันถูกสร้างโดยมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีและคันนี้นะก็เคยในซูมิซูอของเราด้วยถ้าใครไม่ได,ดูเนี่ยอย่าลืมกดไปดูนะมันได้รับนะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนเสริมของท้า e 61รุ่นก่อนหน้าโดยมีพื้นฐานมาจากคุณสมบัติที่ดีที่สุดของการออกแบบร่วมสมัยในสมัยนั้นโดยจัดให้อยู่ในระดับเดียวกับ M60 Patton หรือ German Leopard 1เลยทีเดียว เช่นเดียวกับการออกแบบเหล่านี้นะนะมันติดตั้งปืน m 6 8ขนาด105มิลลิเมตรและการออกแบบดังกล่าวไม่ได้ถูกนํามาใช้อย่างแพร่หลายจนกระทั่งปีหันกันร้อยแปดสิบซึ่งเป็นจุดที่กองกำลังตะวันตกอื่นๆได้แนะนําการออกแบบที่มีความสามารถมากกว่าตามมาด้วยเจ้าท้าย90ที่ใหญ่กว่าและใหม่กว่าสุดท้ายเนี่ยนะทั้งท้ายเ4และท้าย90ทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วยท้ายเทนรุ่นใหม่ในไม่ช้าแล้วละ่ะต่อมากับท้าย90หรือรถถังประเภท90 เป็นรถถังหลักที่กองกลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่นเลือกใช้เข้าประจำการอยู่ในปัจจุบันโดยผู้ผลิตก็คือมิสสบิชิอีกแล้วไท90ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนที่รถถังท้าย61เดิมที่เก่าและต้องเปิดประจำการไท90จะทยอยประจำการทดแทนทั้งหมดรวมถึงไท74ด้วยไท90เข้าประจำการในปี1990และมีราคาคข้าวๆประมาณ790ล้านเยนหรือประมาณ7.4ล้านดอลลาร์สหรัฐตามค่าเงินเมื่อปี2008รถถังท้า10พิ่ตมาลุชิกิเซนชะ เป็นรถถังหลักรุ่นที่4ที่ผลิตโดยมิซูบิชิสำหรับกองกำลังป้องกันตนเองภาคพ,พื้นที่ของญี่ปุ่นเข้ามาจําการในปี2012และเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังหลักประเทศอื่นๆที่เข้ามาจําการในปัจจุบันเนี่ยนะท้ายเด่นมีการออกแบบที่ดีกว่าในการจัดการกับอาวุธต่อต้านรถถังท้ายเด่นเริ่มต้นจากโครงการ TKXMBT โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมและแทนที่รถถัง Type 4กับ Type 90ในสุดการพัฒนาก็ได้เริ่มต้นขึ้นในปี1990และเริ่มการผลิตในปี2010 รถต้นแบบถูกเปิดเผยเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์ปี2008ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในเมืองสากามิฮาระประเทศญี่ปุ่นซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะเราสามารถดูได้ในคลิปท้ายเพนด้วยนะตอนนั้นเนี่ยนะพี่ก็ยังได้ไปเดินเล่นที่ออสเตรียมาด้วยและที่ก็บังเอิญเจอเข้ากับสาว35 d r a เ o n เจ้วสาว35เป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกันของสวีเดนที่พัฒนาและผลิตโดย Svenska Aeroplan a r j e b o r g ระหว่างปี1955ถึง1974การพัฒนาของซับสามสิบาดาครเรนเริ่มต้นขึ้นในปี1948โดยกองทัพอากาศสวีเดนจะเอาซับสามามาแทนที่เครื่องบินขับไล่ซับยี่สิบเก้าทุนแนนและซับสามสิบสองบีแลนเซนที่กำลังพัฒน,นาในขณนะนั้นมันเป็นปีกสามเหลี่ยมปากคู่หรือดับเบิลเดลต้าที่เป็นนวัตกรรมแต่ไม่ได้รับการพิสูจน์ซึ่งนำไปสู่การสร้างเครื่องบินทดสอบขนาดย่อยซับสองหน และได้รับการผลิตเพื่อทดสอบคุณลักษณะทางอากาศโพลสตรนที่ยังไม่เคยสำรวจมาก,ก่อนวัชชัการผลิตเต็มรูปแบบเข้าประจำการก,กับฝูงบินแนวหน้าของกองทัพอากาศสวีเดนเมื่อวันที่8มีนาคมปี1960มันถูวผลิตขึ้นในหลายรูปแบบและหลายประเภทโดยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกัน้นเมื่อการทดสอบเสร็จสิ้นในที่สุดดาเคนก็ได้เป็นต้นแบบขนาดเต็มเครื่องต้นแบบลำแรกนนะาบินขึ้นสู่ท้องฟ้าในเดือนตุลาคมปี1955และการสม่งมอบเครื่องรุ่นแรกดำเนินการในปี1959 ภายในปี1960เนี่ยนะดาเคนลำแรกเข้าประจำการอย่างเป็นทางการและประจำการอยู่ที่ F-13 Bravera และ F-16 g o t l a n d ต่อมามีการวางรูปแบบต่างๆันทั่วสวีเดนโดยมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเมื่อนำมาใช้ในการสกัดกั้นเครื่องบินที่ระเบิดการลาดตระเวนและการฝึกสอนสาวสันดาเคนเนี่ยนะมีอายุการใช้งานยาวที่สุดในเวลาเครื่องบินลบของกองทัพอากาศสวีเดนดาเคนเนี่ยเข้าประจำการมาเกือบ40ปีโดยมีเครื่องบินที่ผลิตออกมา615ลำตลอดอายุการใช้งาน และเจ้าระสุดท้ายก็คือ329ทุนแนนหรือว่าถังบินได้ใช่เครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินลบที่ขับเคลื่อนด้วยไอพ่นยุคแรกๆซึ่งออกแบบและผลิตโดยซับผู้ผลิตเครื่องบินของสวีเดนมันเป็นเครื่องบินลบที่ขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบเจ็ตลำที่2ที่เริ่มการพัฒนาในสวีเดนโดยลำแรกคือ3 2 1 r และเป็นเครื่องบินยุโรปตันตกลำแรกที่ผลิตด้วยปีกสวิฟวิ่งลังสงครามโลกครั้งที่สอง่ลงเดือนมิถุนายนปี1951ก้อเองบินบราวล่าวิ่ง13 ได้รับการผลิตเครื่องบิเนเหล่านี้เป็นครั้งแรกและมีการผลิตทุนแหน่น5รุ่นหลักซึ่งรุ่นแรกที่เข้าประจำการก็คือ j 29A j 29B และ j 29E แต่แลานี้มีความพิเศษมากเลยนะก็คือ j 29F ที่ติดตั้ง afterburner ซึ่งเป็นเครื่องบินลบรุ่นสุดท้ายที่สร้างขึ้นสำหรับเจ้าทุนแหน,น่นอกจากนี้ยังมีแบบจ้าลองการลาดตระเวนทาอากาศ S 29C อีกด้วยในช่วงทศวรรษที่ก็6 0เครื่องบิน j 29B หลายลำได้เห็นการสู้รบขณะประจำการอยู่ในสาธารณรัฐคองโก ซึ่งเป็นการมีส่วนสนับสนุนของสวีเดนในภารกิจรักษาสนานภาพของสหประชาติก็ทางอากาศออสเตรียก็ได้ปฏิบัติการแบบนี้เช่นเดียวกันในการเข้าร่วมการเจ29เนี่ยนะได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันค่อนข้างรวดเร็วและคล่องตัวและมันได้ใช้เพื่อปฏิบัติการทั้งในบทบาทเครื่องบินลบและเครื่องบินทิ้งระเบิดในช่วงโลกาภิวัตน์90ออีกด้วยก็ไปยังไงบ้างน้องวันนี้ได้เห็นทั้งรถถังเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แล้วก็รถที่มาจะรถถังด้วย เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะพี่เนี่ยห่างหายจากวอร์ฮันเดอร์เป็นนานมากเพราพี่เนี่ยหายไปเป็นเดือนเลยเฮย้ยต้องขอเล่นวอร์ฮันเดอร์สักหน่อยละไม่ไหวละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะน้องบาย